ฉนวนความร้อน Miccell เพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเพื่อโลกที่ดีกว่ากับ Miccell ค่ะ ดิฉันดวงฤทัยเดชะศิริอาโปค่ะ วันนี้อาโปมีผู้รู้ท่านหนึ่งนะคะจะมาให้ความรู้กับคุณผู้ชมค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของ Absorber กับการทำงานค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับท่านผู้นี้พร้อมๆกันดีกว่าค่ะ กับคุณอาคมพระสุรัตน์นะคะผู้รู้จากบริษัท Miccell จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่อาคมคะเอ่อ Absorber เนี่ยหลายคนยังไม่รู้จักรวมถึงอโปด้วย Absorber นี่คืออะไรคะ
อ๋อ คำว่า absorber เนี่ยมันจริงๆมันก็คือถ้าเรียกตามชาวบ้านนะก็คือเป็นวัสดุสำหรับดูดซับเสียง
ค่ะ อืม
ซึ่งเอ่อวัสดุตัวนี้ก็ส่วนมากก็จะมาใช้กับพวกห้องดูหนังฟังเพลงหรือว่าห้องบันทึกเสียงอะไร
ค่ะ
ทำนองนี้ฮะก็คือคำว่า absorber มันจริงๆก็คือถ้าเราเรียกก็คือไว้สำหรับดูดซับเสียงจะมากกว่าฮะแต่คือมันไม่ใช่อุปกรณ์ที่ว่าเจาะจงว่าต้องเป็นตัวไหนฮะ
ค่ะ
ก็คือวัสดุที่ดูดซับเสียงได้อะไรประมาณนี้ครับ
อืมเพราะฉะนั้นถ้าจะให้พูดถึงเรื่องของหน้าที่ของ Absorber หน้าที่ของ Absorber จริงๆแล้วก็คือการดูดซับเสียง
ใช่ครับผม
นั่นเองนะคะแล้วโครงสร้างของ Absorber เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะพี่อาคม
อ่าโครงสร้างที่มันจะมีหลายตัวฮะถ้าโครงสร้างทั่วไปก็คือที่เราเห็นตามห้องดูหนังฟังฟังเพลงอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
มันก็จะมีพวกฟองน้ำที่ที่ที่เขาใช้กันนะฟองน้ำแล้วก็ประเภทพวกเส้นใยก็คือพวกใยแก้วใยหินอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ยังนึกออกไหมฮะว่าใยแก้วใยหินเนี่ยมันเป็นลักษณะไง
หน้าตาเป็นยังไงคะ
ก็เหมือนจะเป็นเป็นพวกเส้นใยฮะ
ค่ะ
คือเวลามาใช้งานถ้าตามห้องทั่วไปเราอาจจะใช้ผ้าผ้าเมื่อหุ้มเพราะเพราะว่าตัวนี้มันอาจการหลุดหลุดลุ่ยได้ง่าย
อืม ค่ะ
ไอ้พวกนี้ก็คือถือว่า absorber ก็คือไว้ดูดซับเสียงได้หมดครับ
อืมก็เรียกได้ว่าเป็นเอ่ออุปกรณ์วัสดุเพื่อการดูดซับเสียงแล้ววัสดุที่ดีที่สุดนะคะในการดูดซับเสียงเนี่ยพี่อาคมคิดว่าตัวไหนนะคะเป็นวัสดุที่ดีที่สุด
อ่าครับ ถ้าดูในท้องตลาดก็ถ้าต้องการก็คือเราต้องดูว่าจุดประสงค์ว่าต้องการว่าเราต้องการดูดซับมาก
ค่ะ
ก็คือถ้าเราพูดกันง่ายๆก็คือนึกถึงเลยว่าถ้าวัสดุที่มันเป็นเป็นนิ่มๆหรือเอ่อเป็นรูพรุนอะไรพวกนี้ฮะก็คือจะดูดซับเสียงได้เยอะถ้าเป็นออกจากแข็งๆหน่อยก็จะดูการ
ค่ะ อืม
absorber หรือว่าดูดซับเสียงก็จะน้อยลง
อ๋อก็เหมือนกับว่าถ้ามาเทียบกันระหว่างฟองน้ำกับก้อนอิฐฟองน้ำจะดูดซับเสียงได้ดีกว่า
ใช่ใช่ครับครับแต่อ่าพวกก้อนอิฐมันก็ดูดซับได้เหมือนกันแต่มันจะน้อยมากครับ
อ๋อ
คือที่ดูดถ้าอาจจะมีตามรูปูนไม้พวกนี้ก็เป็นมันดูดก็ถือว่า absorber ได้แต่เพียงแต่ว่ามันมันน้อยมาก
ค่ะ
ก็เขาก็เลยอาจจะไม่เอาไปใช้ก็อาจจะไม่ได้เรียกมันว่า absorber ก็ได้ฮะแต่จริงๆมันมันมันมีผลครับ
อืม มีผลแต่อาจจะไม่มาก
ใช่ใช่
แล้ววัสดุที่นำมาใช้เนี่ยค่ะพี่อาคมคะมีกี่ประเภทคะ
ที่ที่เรานำมาใช้ตัวแทแทนตัว absorber ใช่ไหมก็คือ
ค่ะ
ที่ท้องตลาดก็คือมีฟองน้ำ
ฟองน้ำ
อ่า แล้วก็ประเภทเส้นใยพวกใยแก้วและใยหิน แล้วก็เป็นพวก อ่า เส้นใยที่เขาเรียกเส้นใยสังเคราะห์อะไรพวกนี้ฮะ
ค่ะ
แล้วก็พวกผ้า
ผ้าก็ใช้ได้
อ่าผ้าพวกผ้าหนาๆอะไรพวกนี้ผ้าเหมือนเหมือนผ้าห่มเราฮะ
อืม
หนาๆอะไรพวกนี้ ตัวนี้เขาเขาก็ใช้ได้ ที่ที่เขามาใช้
อ๋อ
เพียงแต่อาจจะไม่สวยครับ
ค่ะ
ครับ
ก็อย่างที่เอ่อเคยเห็นก็คือตามน้องๆที่ชอบเล่นดนตรี
อา ครับ
อาจจะมีเอาลังไข่มาแปะแปะรอบห้องอย่างนี้ก็เป็น absorber อย่างหนึ่งเหมือนกัน
อา ได้ครับ ก็คือ absorber ได้ ตัวนี้ก็แล้วตัว ตรงที่มันจะมีหลุมมีอะไรก็ถือว่ามันเสียงก็จะเข้าไปใน ตัวนี้ก็ถือว่า absorber แต่อาจจะไม่เยอะ ตัวนี้
อืมจะเป็น absorber ในรูปแบบของ ดี ไอ วาย do it yourself <laughs> ทำเอาเองไปหารังไข่มาถ้าอยากจะซ้อมดนตรีแล้วไม่อยากให้ข้างห้องเอาอะไรมาเคลี้ยงอย่างนี้ก็ควรจะ
ครับๆ ครับผม อาใช่ อาประมาณใช่ แล้วตัวนี้มันก็จะรู้สึกจะลดพวกเสียงสะท้อนได้ดี
เออจะ อ๋อจะลดเสียงสะท้อนได้ด้วย
อา แล้วบางครั้งมันอาจจะดู บางคนอาจจะ เอ๊ะ มันจะสกปรกไปเปล่าอะไรพวกนี้
ค่ะ
ที่เคย ที่ ที่เราเจอมานะ ก็โอเค ถ้ามอง ถ้ามองจริง ๆ ถ้าคนที่เขาอาจจะปกปิดก็คือใช้ผ้าหุ้ม ก็คือเอาซ่อนไว้ข้างใน
อืม
ผ้าหุ้มก็ใช้ได้ครับ
จะดูสวยงามขึ้นนะคะ
ใช่ๆ ถ้าไปแปะตรงๆแล้วไม่สวยครับ <chuckles>
แล้ววัสดุเอ่อแต่ละตัวนะคะที่ทำมาเป็นฉนวนเสียงเนี่ยจะมีผลต่อคุณภาพของเสียงหรือเปล่าคะ
อา มีผลครับ อย่างวัสดุฟองน้ำเนี่ย ก็คือที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือว่า มันดูดซับได้เยอะใช่ไหมครับ
ค่ะ
เมื่อสมมุติว่าเรามีห้องอยู่ห้องหนึ่งเนี่ย เราเอาฟองน้ำไปบุหมดเนี่ย ทีนี้มันก็จะการ absorb เยอะใช่ไหม ก็คือ
อืม
มันจะดูดซับเสียงเราเกิน ทีนี้พอเราพูดไปเนี่ย เหมือนเราจะเหนื่อยครับ
เพราะว่าเราจะไม่ได้ยินเสียงตัวเองด้วยหรือเปล่า <laughs> ค่ะ
เออ เหมือนว่าเสียงเรา เอ๊ะ ทำไมมันเบาลงประมาณนะครับเหมือนว่า พอเราไม่ได้ยินเสียงตัวเองมาก เราก็จะเพ่งเสียงขึ้นมา พูดดังขึ้น กลายว่าทำให้เราเหนื่อย อันนี้คือการดูดซับเยอะเกินไป
ค่ะ
ก็คือมันก็มีผล แล้วสมมุติว่าบางตัวถ้าเกิดว่าดูดซับ อยู่ในระดับพอดีเนี่ย เราก็จะมี ก็ฟังดูสบาย ๆ คุยสบาย หรือถ้าเกิดไม่
อืม
ไม่ดูดซับเลยนะ หมายถึงผมเปรียบเทียบแต่ แต่ แต่ละตัว อาจจะไม่ดูดซับเลย ก็คืออาจจะมีการเสียงสะท้อนอะไรพวกนี้
อ๋อ
มันก็จะมีผลเกี่ยวกับเสียงก้องเสียงสะท้อนมาด้วย
ค่ะและอย่างเอ่อคุณผู้ชมที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการดูดซับเสียงนะคะพี่อาคมเอ่อเรื่องของห้องนะคะห้องประเภทไหนที่เราควรจะมีการดูดซับเสียงด้วย absorber
อืม ถ้าห้องก็คือ ถ้าเรา ถ้าเราสร้างห้องขึ้นมาเนี่ย ในหลักการนะ ส่วนมากห้อง ห้องทั่วๆไปก็คือเป็นห้องปูนสี่เหลี่ยม
ค่ะ
ก็คือถามว่าจะเอาตัวไหนนะครับ ก็คือใช้ได้ทุกตัวครับ เพียงแต่ว่าอาจจะ อาจจะ คือ ก็คือใส่เป็นบางส่วน อย่าเพิ่งใส่หมดครับ เพราะว่าหลักการก็คือถ้าสร้างเสร็จให้เอาเฟอร์นิเจอร์ โซฟาที่เป็น ที่เป็นผ้านุ่มอะไรให้เข้าไปก่อนครับ แล้วค่อยฟังดู
อืม
แล้วก็คิดว่ามัน มันยัง absorb น้อยอยู่ ค่อยเอาวัสดุเข้าไปได้
ค่ะ
มันจะถูก ถูกจุดกว่าครับ เพราะบางคนเอาไปใส่ปุ๊บ ไปบุทั้งห้อง พอเข้าไปก็ ทั้งเฟอร์นิเจอร์อะไรของเขาไปอีกกลายเป็นว่ามันเกินแล้วมันจะเกินทีนี้มันจะมีผลเสีย
อืม อันนี้ก็ต้องดูสัดส่วนของห้องด้วยเฟอร์นิเจอร์ด้วย
ใช่ต้องดูสัดส่วน ใช่ใช่
แล้ววัสดุที่เรามานำมาใช้ในเรื่องของการ absorb เนี่ยอย่างที่พี่อาคมว่าเนี่ยจะมีอันตรายต่อตัวผู้ใช้ห้องหรือเปล่าคะ
ครับ เอ่อถ้าวัสดุถามว่าตัวอันตรายไหมอย่างฟองน้ำเนี่ยนานๆจะเปื่อยยุ่ยใช่ไหม
ค่ะ
อาจจะเป็นเกิดเป็นฝุ่นหรืออ่า
อ๋อ
แล้วก็อาจจะมีกลิ่นเพราะว่ามันมันดูดซับความชื้นใช่ไหมอย่างพวกใยแก้วอะก็คือพวกเส้นใยหรือใยแก้วใยหินนี่มันพอมันพอมันรุ่ยมันจะคันฮะตัวนี้มันบางคนจะแพ้
อ๋อ
แล้วก็จะมีกลิ่นมันมันเพราะมันดูดซับพวกกลิ่นด้วยแต่ถ้าเป็นบางตัวอย่างของพวกอ่าตัวของผลิตภัณฑ์ของ
ค่ะ
Miccell เนี่ยอ่าของเรามันจะมันจะไม่เปื่อยไม่ยุ่ยแล้วไม่ไม่ดูดซับกลิ่นอะไรพวกนี้ครับมันจะอยู่ทนกว่า
อืม
ก็คือถ้าเปรียบเทียบนะถ้าให้เปรียบเทียบก็คือของผลิตภัณฑ์ของ Miccell จะจะสะอาดกว่า
ค่ะ
ครับ
ก็คือถ้าอยากจะได้ความมั่นใจนะคะ
ใช่
เกี่ยวกับการ absorb ห้องได้อย่างเอ่อถูกสัดส่วน แล้วก็มีอายุการใช้งานที่ดีก็ง่ายๆ
ครับผม ครับ
มาขอคำปรึกษาจากพี่อาคมหรือว่า
อ่าได้ได้ครับ
มาที่ Miccell ก็ได้
ครับผม
นะคะ แล้วเอ่ออายุการใช้งานเนี่ย ถ้าให้พี่อาคมตีคร่าวๆเนี่ยประมาณนานเท่าไหร่อะคะ
เอ่อถ้าอย่างของผลิตภัณฑ์ของ Miccell เนี่ยฮะถ้าอยู่ในห้องเนี่ยสิบปีขึ้นครับ
สิบปีเลย
ก็คือไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยแล้วโดนทินเนอร์หรือโดนน้ำโดนฝุ่นอะไรพี่ไม่ต้องกลัวเช็ดออกได้
ค่ะ
อ่าถ้าเป็นฟองน้ำเนี่ยผมว่าน่าจะสองสามปีเนี่ยผมว่าไปจับดูอาจจะเปื่อยติดมือ
อาจจะติดมือมา
อ่าติดมืออย่างที่เห็นบอกเอ้ยมันมีอะไรร่วงวะ
ค่ะ
อย่างพวกยายแก้วเนี่ยก็พอๆกับฟองน้ำนะอาจจะอาจจะอาจจะมากฟองน้ำนิดนึงเพียงแต่คือปัญหามันคือมันหลุดร่วงได้แล้วมันคันด้วยไอ้พวกใยแก้วแต่ของ
ค่ะ
Miccell จะไม่มีไม่มีในส่วนนี้ก็คือสิบปี
อืม สิบปีเลย
อยู่จนเครื่องเสียงพังไปเครื่องหนึ่ง
สามเครื่องแล้ว
<laughs>
<laughs> ของเรายังอยู่อันนี้ confirm โดยพี่
ใช่ยังอยู่
อาคม
confirm confirm ครับ
แล้วก็บริษัท Miccell รับรองเลยว่าผลิตภัณฑ์ของเราดีแน่นอน
ครับผม ครับ
และที่สำคัญก็คือไม่ต้องไปเสียเวลาไปตัดเอ่อฟองน้ำจากสกอตไบรท์มาแปะเอง
อ่าใช่ ใช่ครับผมว่าอย่างงี้
นะคะ สำหรับท่านไหนที่เอ่อสนใจนะคะแล้วก็อยากจะได้เรื่องของการดูดซับเสียงดีๆนะคะก็รับรองเลยว่าผลิตภัณฑ์ของ
ครับ
Miccell นะคะสามารถใช้งานได้ทนทานแล้วก็ที่สำคัญประสิทธิภาพดีเยี่ยมด้วย
อืมครับ
นะคะสุดท้ายแล้วค่ะพี่อาคมคะอยากจะให้พี่อาคมนะคะช่วยแนะนำวิธีการเลือกฉนวนเสียงให้กับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
อืมก็คืออยากจะแนะนำผู้ชมอย่างนี้นะฮะจะทำห้องดูหนังสักห้องเนี่ยก็ผมแนะนำนะในจากที่ประสบการณ์อาจจะไม่ต้องถึงกับว่าเซียนนะฮะ
ค่ะ
ก็คือทำห้องเสร็จเนี่ยผมแนะนำอยากให้อ่าลูกค้าเนี่ยเอาเครื่องเสียงเข้าไปก่อนแล้วก็ พวกเฟอร์นิเจอร์ตู้อะไรที่คิดว่าต้องอยู่ในห้องเนี่ย ให้เอาเข้าไปก่อน แล้วก็มานั่งฟังดู
ค่ะ
ฟังดูถ้าขาดตรงไหนหรือว่ามันยังสะท้อนอยู่ค่อยเอาวัสดุเข้าไป อ่าไปเพื่อซับเสียงอะไรพวกนี้
อืม
มันจะตรงจุดกว่าเพราะ มันจะทำให้เราประหยัดมากกว่าบางคนคิดว่าห้องโล่งๆพอสร้างเสร็จบอกห้องก้องแล้วอาจจะไปติดต่ออ่าให้ ทางช่างเข้ามาดูว่าเอ๊ะทำไมห้องก้อง เพราะทั้งที่เรายังไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปเลยมันมันก็ต้องเป็นก้องก็คือแนะนำว่าให้เอาของทุกอย่างเข้าไปก่อน
ค่ะ เข้าไปก่อน
ครับผมก็คือแนะนำแบบพื้นๆครับไม่ต้องมีหลักการอะไรครับผม
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่กำลังเอ่อสร้างบ้านอยู่แล้วก็มีห้องใหม่ๆ
อาครับผม ใช่
นะคะ อาจจะอยากจะทำเป็นห้องดูหนังฟังเพลงก็คืออย่างที่พี่อาคมแนะนำค่ะ
อาครับผม
ควรจะเอาเฟอร์นิเจอร์เข้าไปก่อน
ใช่
นะคะ หลังจากนั้นก็เปิดเสียงกันให้กระหึ่มเลยดูซิว่าปัญหาอยู่ตรงไหน
อาครับผม ใช่ครับผมใช่
นะคะแล้วก็ค่อยเอ่อมาคิดในเรื่องราวของการซับเสียง
ครับ
นะคะ จะทำให้การอรรถรสของการชมภาพยนตร์ แล้วก็การฟังเพลงของคุณสนุกสนานมากยิ่งขึ้น
แล้วก็ให้ประ ช่วยให้ประหยัดด้วยเพราะว่าเราเรายังไม่ได้ลงทุนอะไรไปมากเราสามารถเสริมได้มันจะช่วยให้
อื ม
ประหยัดไปด้วย
ค่ะ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำดีๆนะคะ จากพี่อาคมค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการเพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณกับ Miccell ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่มีคำถามหรือมีข้อสงสัยนะคะ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มิคเซล ดอท คอม หรือจะเขียนคำถามมาได้นะคะ ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะ บริษัท Miccell จำกัด ผู้ผลิตฉนวนความร้อนและฉนวนเสียง เพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณ ที่สนับสนุนการถ่ายทำในครั้งนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาของอโปและพี่อาคมก็หมดลงแล้วนะคะ หวังว่าโอกาสหน้าเราจะได้กลับมาพบกันใหม่ ช่วงนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ บริษัท มิคเซล จำกัดโทร ศูนย์ สอง สาม แปด ศูนย์ หก เก้า หก ศูนย์ ถึงหนึ่ง